ครับสวัสดีครับวันนี้น้าแขกเองเนี่ยมาแนะนำให้พี่เนี่ยได้เลือกซื้อเครื่องซักผ้าที่เป็นแบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติกันดูนะครับบางคนเนี่ย ที่บ้านน้ำไหลแรงก็จริงแต่บางคนชอบหรือเคยชินกับการใช้เครื่องซักผ้าที่เป็น2ถังกึ่งอัตโนมัตินะครับเรามาดูก่อนว่าทำไมเขาถึงเรียกกันถึง2ถังกึ่งอัตโนมัติก็คือในเครื่องซักผ้า1เครื่องเนี่ยนะครับจะประกอบด้วย2ถังก็คือถังซัก นะครับเวลาเราใส่ผ้าลงไปใส่ผงซักฟอกไปเนี่ยคืออันนี้เขาเรียกถังซัก ซักถังหนึ่งนะครับพอซักเสร็จแล้วเราล้างน้ำเปล่าดีแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ยกมาใส่ถังปั่นแห้งนะครับด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเรียกถังปั่นแห้งนะครับ ถังปั่นแห้งก็คือเราก็ใส่ผ้าลงไปนะครับเพื่อจะเอามาผ้าที่ซักเสร็จแล้วมาเป็นถังปั่นแห้งทีนี้เวลาเราเลือกดูเนี่ยในเครื่องซักผ้า2ถังกึ่งอัตโนมัติเนี่ยนะครับเขาเรียกกึ่งอัตโนมัติมันก็จะมีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากมายเลยเอาแบรนด์หลักๆเลยก็จะเป็นพวก Samsung LG Sharp Hitachi นะครับ จะเป็น Haier นะครับก็และอีกมากมายนะครับที่เป็นระบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติให้พี่ได้เลือกซื้อเลือกใช้ในระบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลาเลือกซื้อเนี่ยมันง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับอย่างแรกเลยที่เราเลือกซื้อกันก็คือ1เลยเราต้องดูปริมาณคนที่เราใช้ในบ้านก่อนว่าบ้านเราเนี่ยใช้กันหลายคนไหม เราต้องการไปซักผ้าทั้งคนทั้งครอบครัวเราอยู่กัน3คน4คน5คนเราก็เลือกขนาดที่พอเหมาะเขาจะมีตั้งแต่ขนาด7กิโลครึ่ง 8 กิโลนะครับไปจนถึงประมาณ16หรือ17หรือ18กิโลกันเลยทีเดียวนะครับในแบบ2ถังวันนี้น้าแขกก็มาให้ดูในเรื่องของ Samsung นะครับในเรื่องของ Samsung เนี่ยก็จะมาให้พี่ดูกันหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาดูเครื่องซักผ้า Samsung กันนะครับว่า Samsung เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นะครับที่พี่เห็นเนี่ยนะครับถังด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น ถังใส่ผ้าซัก นะครับ ใส่ผ้าซักก็จะมีตั้งแต่ขนาด8กิโลขึ้นไปนะครับจนถึง18กิโลหรือ20กิโลกันเลยทีเดียวอีกถังอีกซีกหนึ่งก็จะเป็นถังปั่นแห้งนะครับก็จะประมาณอย่างนี้นะครับก็จะเป็น2ถังกึ่งอัตโนมัติ ส่วนตัวถัง ก็จะมีให้พี่เลือกทั้งที่เป็นแบบเหล็กป้องกันสนิมหรือว่าจะเป็นตัวถังไฟเบอร์กลาสอย่างดีเนี่ยที่เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีทั้งประหยัดไฟเบอร์5ที่มีดาวและไม่มีดาวนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่รุ่นนะครับที่ให้มีให้พี่เลือกซื้อ พี่สามารถที่จะเลือก ได้ตามขนาดนะครับที่พี่ต้องการจะใช้ ส่วนในเรื่องของแบรนด์วันนี้น้าแขกเองเนี่ยมาแนะนำแบรนด์ของ Samsung ให้นะครับ Samsung เนี่ยก็จะมีตั้งแต่8กิโล9กิโล10กิโลจนถึงใหญ่สุดที่ประมาณ16กิโลให้พี่ได้เลือกซื้อที่เป็นแบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติอย่างแรกเลยเป็นตัวถังของพลาสติกนะครับซึ่งไม่และเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะหนาแข็งแรงทนทานดีไม่แตกง่ายไม่กรอบง่ายนะครับส่วนมอเตอร์ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในมอเตอร์ที่เป็นระบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติ ของ Samsung นะครับอันนี้ก็จะรับประกันมอเตอร์ให้5ปีเต็มในแบรนด์ของ Samsung ที่เป็นแบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติส่วนพวกนี้ที่พี่เห็นเนี่ยเขาเรียกลานนาฬิกานะครับเป็นลานนะครับตัวลูกบิดเนี่ยเป็นลานทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นลาน ตั้งโปรแกรมซัก นะครับตั้งโปรแกรมปั่นแห้งพวกนี้จะเป็นลานนาฬิกาส่วน เลือก ผ้าหนาผ้าบางจะเป็นแค่ระบบเฉยๆตัวปรับส่วนถ่ายน้ำทิ้งตัวนี้เครื่องซักผ้า2ถังเนี่ยไม่มีโปรแกรมโดยอัตโนมัติจะเป็นถ่ายน้ำทิ้งที่เราต้องใช้มือหมุนนะครับแล้วก็จะเป็นสายที่ดึงวาล์วเปิดปิดน้ำขึ้นเป็นเชือกนะครับคล้องเพื่อดึงวาล์วเปิดปิดน้ำขึ้นเวลาพี่ถ่ายน้ำทิ้งแบบนี้อันนี้คือระบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติที่เป็นแบรนด์ของ Samsung เวลาพี่เลือกซื้อขึ้นอยู่กับว่าพี่ใช้ใหญ่ไหมอยู่ใช้กันหลายคนไหมต้องการซักใหญ่แล้วต้องการจะซักเยอะไหมซักผ้าห่มผ้านวมด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนต้องการอยู่แค่2คนซักผ้าเล็กๆน้อยๆก็มีให้พี่เลือกซื้อนะครับในแบรนด์ของ Samsung วันนี้น้าแขกเองก็แนะนำง่ายๆนะครับแบรนด์ Samsung ที่เป็นเครื่องซักผ้า2ถังกึ่งอัตโนมัติเลือกง่ายมากแค่ตามขนาดตามที่พี่ต้องการจะใช้แล้วก็เลือกตัวถังที่แข็งแรงทนทานหน่อยนะครับส่วนมอเตอร์ก็รับประกันให้5ปีเต็มอะไหล่1ปีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ